สวัสดีค่ะ พบกับเก๋ Artdesigndee วันนี้จะพาทุกคนทำ brush Procreate ใช้กันค่ะ brush นี้ง่ายมากๆ ชื่อว่า brush Monoline ที่นิยมมาทำฟอนต์และเขียนตกแต่งใน Artwork จะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลย กดเข้ามาที่โปรแกรม Procreate ค่ะ เพื่อตั้งค่าหน้ากระดาษกัน เลือกเครื่องหมายบวกมุมขวาบน เลือกขนาดของกระดาษเป็น เอ สี่ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเข้ามาหน้ากระดาษ ให้เราเลือกเครื่องมือที่เป็น brush กดขึ้นมา เลือกตรง brush calligraphy แล้วเลือก brush monoline คลิกลากไปทางซ้าย แล้วกด duplicate ขึ้นมา สอง อัน เมื่อได้ monoline ขึ้นมา สอง อัน แล้วคลิกค้างไว้ลากไปทางขวามือ กดขวามือบน combine ก็จะเป็นการรวม layer กัน เมื่อเรารวม layer กันเสร็จแล้วให้คลิกตรง brush ให้กดตรง brush ตัวแรก ตั้งค่าจาก normal ให้เป็น different ตั้งค่าเสร็จแล้ว ให้เลื่อนมาตรงล่างสุด จะเจอคำว่า property ให้กดเข้าไปค่ะ แล้วเรามาตั้งค่า maximum size กันค่ะ ตรงนี้เกดจะเลือกเป็นค่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน minimum size เกดจะเลือกเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วเราจะได้ลาย brush ตัวแรก ตัวต่อมาเป็นตัวที่สอง กดเลือกตรง property เหมือนเดิมค่ะ มาตั้งค่า maximum size ตรงนี้เก๋จะใช้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน minimum size เก๋จะใช้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เราลอง test กันก่อนที่ drawing pad กันได้ค่ะ เมื่อลายเส้นของเรามีความหนาความบางตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกด Done เข้าไปค่ะ ก็จะเป็นการเสร็จเรียบร้อยของการสร้าง brush เรามา test เส้น brush กันค่ะ ว่าจะสวยไหม ถ้าหากยังไม่พอใจหรือยังไม่ชอบความหนาความบางสามารถกลับเข้าไปแก้ไขได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ brush monoline สวยเลย คลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆมาแนะนำ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนและเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย